ปึ๊บปึ๊บเฮ้ย
เอวาลงไหมล่ะ
ลง
แล้วก็โตกว่านี้ด้วย
ไม่อยู่แต่อันนี้
เฮ้ยตัวนี้แหละตัวนี้สวย
เออตัวนี้สวยมันเป็นเหมือนว่าสันมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรวะสัญลักษณ์วาดอะ
แต่ผอมเนาะ อืม
เออสีวาด
ไม่เอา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 ไม่แม่จ๋า
แม่ แม่ ดูอะไรนี่
ดูอะไร ไปเอาลูกแมวมาจากไหนลูก
แม่ดูตามันซะก่อน ไม่ต้องถอดหรอกลูกเดี๋ยวเราไปต่อ
โอ้อันนี้วิเชียรมาศ
ดูตามันซะก่อน
สีฟ้า ภาระมาตลอด
นี่มันสวย แต่มันยังเด็กอยู่อะ
เดี๋ยวมีจุดด้วยนะ แม่มา แต่พี่
ไม่ยาก
กันไหนเอามาแล้วจ้า